สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีเทคนิค Wordpress มาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ลองมาดูกันได้เลยครับ พลากรสอนสร้างเว็บ สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ก็มีคำถามจากทางบ้านเข้ามานะครับว่าถ้าเราจะนับสถิติว่าคนเนี่ยมาดูโพสต์ของเราเนี่ยสักกี่คนนะครับ หรือว่าจะโชว์ว่าในโพสต์นั้นเนี่ยมีกี่วิวแล้วนะครับทำได้อย่างไรนะครับ ในวิดีโอนี้จะมาเฉลยกันนะครับ ลองมาดูกันได้เลยนะครับ สำหรับตัว Wordpress ปกตินะครับ มันก็จะไม่มีตัวนับเจ้าจำนวนคนอ่านบทความมาให้เรานะครับ เราจะต้องติดตั้งปลั๊กอินเสริมเข้าไปก่อนนะครับ ถึงจะมีตัวนับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองติดกันเลยนะครับเราไปที่ปลั๊กอินนะครับ แล้วก็ add new ครับ คลิกลงไปเลย ให้เราไปค้นหาคำนี้นะครับ post view counter นะครับผม นี่แบบนี้นะครับ counter ตัว O ตัวเล็กนะครับผม แบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็น post view counter plugin ตัวนี้นะครับ มีคนใช้ 90,000 กว่าคน 5 ดาวด้วยนะครับผม อันนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เราลอง install ไปเลยนะครับ คลิกลงไปเลย install เสร็จแล้วก็กดปุ่ม activate 1 ทีครับ ตอนนี้เราพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่นี่ก่อนครับ ไปที่ post แล้วก็ all post ครับ คลิกลงไปเลย เราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ example article นะครับ มาแล้วนะครับผม นี่ example article ตรงนี้เนี่ย บางคนอาจจะขึ้น 0 บางคนอาจจะขึ้น 1 นะครับ สำหรับผมที่ขึ้น 1 เพราะว่าผมลองไปแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าผมไปกด view ตรงนี้มันก็จะขึ้นตัวเลขขึ้นมานะครับ ตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมคลิกขวานะครับ แล้วก็ open in new tab ดีกว่านะครับผมhello world มาดูนะครับ นี่มันโชว์ด้วยนะครับ post view 1 นะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราตั้งค่าได้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถดูได้แล้วว่าจำนวน post view ของเราเท่าไหร่นะครับ ทีนี้กลับไปที่หลังบ้านกันครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ refresh หน้าจอนี้สักหนึ่งทีนะครับผม เพื่อที่จะดูว่าขึ้น 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกมันเป็น 0 นะครับผมถ้าใครเนี่ยยังไม่เห็นชัดนะครับ เราก็สามารถย้อนกลับไปดูเมื่อตะกี้ได้นะครับ ลองกรอกลับไปดูนะครับ แล้วค่อยกลับมาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้จาก 0 มันเปลี่ยนกลายเป็น 1 นะครับผมโอเค ทีนี้นะครับ เราก็จะมาตั้งค่ากันนิดนึงนะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ setting แล้วเราก็ไปที่ post view counter ครับเราคลิกลงไปเลย ตรงนี้คือการตั้งค่านะครับ มันสามารถที่จะนับเนี่ยนับเพจหรือนับโพสต์ก็ได้นะครับ โพสต์ก็คือบทความนะครับ ส่วน counter mode เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเป็นเว็บไซต์ที่มีคนเข้าเยอะๆนะครับ เราใช้โหมด fast ajax ดีกว่านะครับผม Fast Ajax หรือ JavaScript หรือ REST API ก็ได้นะครับ ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ PHP นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเจ๋งที่สุดนะครับผม ส่วนตัวนี้ Post View Column เนี่ย อันนี้ก็คือที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ในหน้าของ Post all Post มันก็จะมีโชว์ให้ดูว่ามีคนดูกี่คนนั่นเองนะครับ ส่วนนี้ Restrict Edit หมายความว่าเราจะให้แค่แอดมินเนี่ยแก้ไขจำนวน Post View ได้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้เนี่ยผู้เขียนหรือว่า Editor ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ อันนี้ count interval หมายความว่าถ้าเป็นคนเดิมๆเข้ามาดูโพสต์นั้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยให้รีเซ็ตภายใน 24 ชั่วโมงนะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าคนเดียวกันมาดูโพสต์เดียวกันก็นับ 1 นั่นเองนะครับ อันนี้ reset data interval ก็ลบข้อมูลที่ไม่ใช้แล้วนะครับ หรือว่า accumulate ไปแล้ว หรือว่าประมวลผลไปแล้วเนี่ยภายใน 30 วันนั่นเองนะครับ อันนี้คือ flush cache object นะครับ0 minute คือเราไม่ใช้ cache นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งเวลาไว้ก็จะใช้ cache นะครับ แต่ว่าที่หน้าจอก็จะไม่อัปเดตนะครับ ก็จะต้องรอรอบของมันตามเวลาที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นเว็บที่มีคนดูเยอะๆนะครับ เราก็ตั้งไว้นะครับ อาจจะเป็นสัก 2 ชั่วโมงอัปเดตทีหนึ่งก็ได้นะครับอย่างเช่นผมตั้งไปทั้งหมด60 120 นาทีนะครับ แบบนี้ก็ทำได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยตัวอย่างที่ผมให้ดูศูนย์นะครับ เพราะว่าในเว็บไซต์ตัวอย่างของเราเนี่ยไม่มีการแสดงออกไปเป็นสาธารณะนะครับ ก็คือไม่มีคนดูมีผมดูอยู่คนเดียว เดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ Exclude visitor คือถ้าเป็น robot จาก Google หรือว่าคนที่ล็อกอินอยู่จะไม่นับอะไรอย่างนี้นะครับ Guest หรือว่าเป็น role อย่างนี้มันก็จะมีแอดมินนับไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำได้นะครับ แต่ส่วนมากเนี่ย robot เราไม่ค่อยนับนะครับผม อันนี้ exclude IP address ก็คือเราสามารถที่จะกำหนดว่า IP address ไหนเราไม่นับได้นั่นเองนะครับstrict count ก็คือตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนที่จะไปเปิดหน้าต่างไม่ระบุตัวตน มันก็จะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้นะครับผมโอเค ทีนี้ตอนที่ deactivation เนี่ยจะลบข้อมูลไหมนะครับ ก็ถ้าต้องการลบก็ติ๊กตัวนี้ไปนะครับตอนที่ผมลองเนี่ยผมไม่ได้ไปติ๊กลบนะครับ มันก็เลยยังคงค่า 1 อยู่สำหรับบางบทความนะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วก็กด save 1ทีนะครับผม นอกจากนั้นนะครับ มันก็ยังมีการตั้งค่าที่ display นะครับตรงนี้เราคลิกลงไป 1 ทีนะครับผม display เนี่ย view label เนี่ยก็คือเราอาจจะเปลี่ยนเป็นจำนวนคนดูนะครับผมตรงนี้ post type เราเห็นแล้ว เราให้โชว์ที่ไหนนะครับ โชว์ single page หมายความว่าโชว์ในหน้าเดียวของมัน ถ้าโชว์ใน archive ก็คือโชว์ในหน้ารวมของมันนะครับผม ถ้าโชว์ในหน้า home ก็คือในหน้า home นะครับผมแต่ผมโชว์ใน single page อย่างเดียวก็พอแล้วนะครับผมสำหรับผมนะ ทีนี้เราไปที่ position นะครับผม position เนี่ยตอนนี้อยู่ใต้ content นะครับ หรือเราจะเอา before content ก็ได้ หรือถ้าเป็น manual เนี่ยเราก็ต้องไปแก้ไข template นะครับ แล้วก็เอา short code ตัวนี้ไปวางนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะให้ใช้ตัวไหนบ้างนะครับ ใช้ไอคอนกับ Label เหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็คือมันมีไอคอนกราฟนะครับ แล้วก็มีคำว่า post view นะครับ เจ้าไอคอนตัวนี้นะครับ สามารถเลือกได้ที่นี่นะครับ แล้วก็คลิกขวา Open in New Tab แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปดูนะครับผมไปดูตรงนี้ Open in New Tab นี่ dash icon มันก็จะมีชื่อของมันอยู่นะครับผม สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนไอคอนเนี่ย เปลี่ยนเป็นรูปลูกตานะครับผม ผมจะเปลี่ยนเป็นรูปลูกตา ผมก็มา Copy ตรงนี้นะครับ ไฮไลท์ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ Copy นะครับผม แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ Copy เอาไว้นะครับ แล้วเราก็เอาไปใช้ในหลังบ้านของเรานะครับ คลิกตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็วางทับมันลงไปนะครับผมนี่ทับเรียบร้อยแล้ว เราก็กด Save Change 1ที เป็นอันว่าเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเรากันนะครับ ตอนนี้นะครับมาอยู่ที่ Hello World นะครับเดี๋ยวเรากด refresh สักหนึ่งทีนะครับผม เห็นไหมครับว่ามันเปลี่ยนเป็นจำนวนคนดูไอคอนก็เปลี่ยนไปแต่ยังหนึ่งอยู่ เพราะว่าผมเซตว่าภายใน 24 ชั่วโมง ถ้าคนคนเดิม ดูเว็บเดิมอยู่ดูบทความเดิม เราก็จะนับแค่ 1 นั่นเองนะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้แล้วนะครับสำหรับวิธีการง่ายๆ ในการนับจำนวนคนดูบทความหรือคนดูโพสต์ของเรานั่นเองนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ รวมไปถึงการตั้งค่าในการเปลี่ยนไอคอน ในการเปลี่ยนคำพูด แล้วก็การตั้งค่าต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการนับคนดูนั่นเองนะครับ ถ้าใครมีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามานะครับ ได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอดีๆ ตอนต่อไปด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิค Wordpress ในวิดีโอนี้ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเพื่อติดตามรับชมวิดีโอดีๆของเราตอนต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ